โอ้โฮ วันนี้น้ำนองเต็มตลาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกแรงหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ถ่ายตอนแรกก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะฟ้าร้องฟ้าดังหลายฟ้าเหลื่อมย้านเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็เลยมาเอาตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะพู้นน่ะน้ำยังท่วมกันอยู่เลยพี่น้องเอ้ย น้ำยังท่วมกันอยู่เนาะมื้อนี้ แม่ค้าก็พากันนั่งเงียบกันเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พู้น หมดซุผู้ซุคนเลยพากันเงียบเหงากันหมดเลยพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ป๊าดโตอันนั้นคือแม่ย่าโมเด้อพี่น้องเด้อ แม่ย่าโมโคราชเนาะพี่น้องเนาะ แต่เราบ่ได้อยู่โคราชดอกเนาะแต่ว่าอันนี้ คือว่า เพิ่นมาประดิษฐานอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ เออ น้ำยังท่วมกันอยู่ฝนยังตกกันอยู่เนาะตกก็ยังบ่ทันได้หยุดอยู่เลยนี่ แต่ว่าก็บ่ค่อยแรงแล้วตอนนี้ปรอยๆเนาะพี่น้องเนาะ เออ ปรอยๆลงมา แต่บ่ค่อยแรงดอกก็ปรอยๆลงมาเรื่อยๆเนาะ ก็สบาย บายดีพี่น้องหมดซุผู้ซุคนคือเก่าหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ฝากไว้นำพี่น้องเอ้ยเข้ามาเบิ่งมาชมกันเนาะพี่น้องเนาะ ช่องบ่าวดนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะบ่าวดนอิดทิพนคือเก่า
มีมะนาวเหลือไหมครับ
เหลืออยู่ครับพี่
ขายยังไงเอ่ย
ใบละ5 บาทครับพี่ตรงนั้นน่ะครับโอเค ใบละ5จ้ะ
35มะนาว
ขาดลูกครับ
เท่าไหร่อันนี้
อันนี้25ครับพี่ ขาดลูกหนึ่งจะได้30เลยครับ อย่างเดียวนะครับพี่เนาะ
ครับ
30 70ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณครับ อ้าวอิหยังวะ โอ๊ยลืมพี่น้องเอ๊ยลืมหยุดกล้องเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ๊ย หมดซุผู้ซุคนเนาะเข้าที่รับเข้ามารับชม ช่องของเราเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องหลายๆเนาะ มื้อนี้ฝนตกหนาวหลายพี่น้องเอ๊ยของก็ยังเต็มทีบคือเก่าพี่น้องเอ๊ย ฝนมันตกเนาะมื้อนี้เนาะตกมาตั้งแต่ประมาณสัก4 โมงกว่าๆเนาะพี่น้องเนาะ แรงเด้อพี่น้องเอ๊ยทั้งฝนทั้งลมเนาะมื้อนี้มื้อวานนี้ก็ตกมาแล้วเนาะมื้อนี้ก็ยังตกมาคือเก่าเนาะ เออ ก็ได้บ่ได้ให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งอิหยังมากมายเนาะมื้อนี้ก็สิให้เบิ่งประมาณนี้แหละพี่น้องเอ๊ย อันนั้นก็ประมาณถนนเนาะพี่น้องเนาะรถก็บ่ค่อยหลายคือเก่า โรงรับจำนำโอ้โฮ มีหยังก็แตะเตือน คอมเมนต์อิหยังเข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะ ของก็ยังเต็มตึ้งคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ขายบ่ได้อิหยังสักอย่างเลยมื้อนี้ ลงทุนไปตั้งหลายบาทเนาะพี่น้องเนาะ ขายบ่ได้สักอย่างเลยมื้อนี้ ฝนมันตกพี่น้องเอ้ย เออ นั่นเห็นไหม แม่ค้าเขายังบอกเลยขายไม่ได้วันนี้นะ เออ ขายบ่ได้อิหยังสักอย่างเลยเนาะพี่น้องเนาะ พ่อค้าเป็นจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย เวลาฝนตกมันก็สิเป็นจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย ขายหยังบ่ได้สักอย่างเลยล่ะ เงียบ เงียบเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เงียบ ฝนมันตกเนาะ ฝนมันตกมาตั้งแต่ 4 โมง เพราะว่าถ้าฝนตกแล้วลูกค้าเขาก็สิบ่ค่อยย่างเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกมาแล้วก็สิมีไผค่อยย่างดอก เพราะมันเปื้อนมันหยังอะเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยแบบว่าเฮ็ดให้บ่มีผู้ใดอยากจะย่างเนาะ บ่อยากจะเดินเนาะ
ตั้งแต่ 5 โมงเย็นน่ะ คิดดู
<sighs> เหนื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตพ่อค้าแม่ค้านี่เหนื่อยมากแล้ว เหนื่อยหลาย กว่าสิได้เงินแต่ละบาท แต่ละสลึง แต่ละสตางค์เนาะ โอ้โห ตากแดดตากฝนมาเนาะ ชีวิตมันต้องสู้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ สู้ต่อไปเนาะ ชีวิตคนเฮามันบ่ดิ้น มันก็ต้อง มันบ่นิ่ง มันก็ต้องวิ่งต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เออ ไผก็คือเป็นจั่งซี้บ่ คอมเมนต์มาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเคยเป็นจั่งซี้คือกันกับชีวิตของเฮาเนาะ ก็เลยคอมเมนต์มาเนาะพี่น้องเนาะ ขายหยังก็บ่พอได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เออ ชีวิตมันไม่ดิ้น มันก็ต้องดิ้นต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เออ พุ้นน่ะ ยังใส่เสื้อกันฝนกันอยู่เนาะ เพราะว่าฝนมันยังลงมาเรื่อยๆ เนาะ ยังบ่หยุดเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ แต่บ่แฮง แต่ว่าปรอยๆ เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าพอบ่ให้คนย่างคนเดินเนาะ เออ บ่ให้คนย่างคนเดิน โอ้ ผู้ใดน้อนั่นเนาะ เข้ามาแล้วก็คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ช่องบ่าวดน อิดทิพนเนาะพี่น้องเนาะ ช่องเก่าช่องเดิมฝากไว้นำเด้อพี่น้อง เข้าเก่าเข้าใหม่เนาะ ก็ฝากกันไว้เบิดซุผู้ซุคนเนาะ ช่องบ่าวดน อิดทิพน เข้ามาแล้วก็คอยกดไลค์กดตามกดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ เอาหยังบ่ครับ เออ เอาเลยครับผม ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ หมดสุผู้สุคนเนาะ ที่มาอุดหนุนร้านเฮาเนาะ ผู้ใดสิมาอุดหนุนก็ได้เด้อครับเด้อ <laughs> ปลาน้ำนางหอยเลยเนาะ ไก่ทอดเนาะพี่น้อง บ่มี ไก่ทอดยังเต็มคือเก่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โฮ สุดยอดเลย ไผสิมาอุดหนุนก็อดมาได้เด้อพี่น้องเด้อ ปากเกร็ดเนาะตอนนี้เนาะ <laughs> เออ โอ้ย ฝนยังบ่หยุดเลยเนาะพี่น้องเนาะ หมดสุผู้สุคน เบิ่งซอยกันแหน่เนาะพี่น้อง เอ้ย ตายๆ ๆ แม้แต่ผู้เว้าก็ยังเปียกคือกันเนาะพี่น้อง ฝนมันตก คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายแหล้วพี่น้องเอ้ย สิมาเปียกนำกันเนาะพี่น้องเนาะ หมดสุผู้สุคนเลย ฝนมันตกก็เลยเปียกนำกันพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ เออ เอาหยังบ่ครับ ถามได้เด้อครับเด้อ <laughs> ขอบคุณพี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะ ที่ให้กำลังใจกันตลอดมาเนาะ มื้อนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังสิให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้วเนาะ สงกรานต์ก็ผ่านไปแล้วเนาะ มื้อนี้ก็ต้อนรับด้วยฝนเนาะพี่น้องเนาะ น้ำฝนเนาะ ขอบใจหลายๆ หมดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนเนาะ มื้อนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงกันหมดสุผู้สุคนเนาะ หายโรคภัยไข้เจ็บกันหมดสุผู้สุคนเนาะ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าสู่มีเนาะพี่น้องเนาะ หายหมดทุกสิ่งทุกอย่างพันแนวเนาะพี่น้อง คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังหลายพี่น้อง สบายดีกันเนาะ